Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ห้อง Virtual Reality นะครับของทาง NVIDIA นั่นเองนะครับ ซึ่งในมือผมนี้นะครับ ก็คือเจ้าแว่น Oculus นะครับ ซึ่งเป็น เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทาง NVIDIA นะครับสำหรับผู้ที่สวมใส่แว่นตัวนี้นะครับ จะเสมือนเข้าไปอยู่ในโลกของเกมนะครับ ที่เราเล่นอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวานะครับ ภาพที่ปรากฏนะครับ ก็จะเห็นตามที่เราหันเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ผู้เล่นเกมนะครับ ได้เสมือนว่าเข้าไปอยู่ในโลกของเกมครับผม ครับและในงาน COMPUTEX 2015 ปีนี้นะครับ ทาง NVIDIA เองนะครับ ก็ได้ เนรมิตนะครับห้องทั้งห้องเลยนะครับ เป็นห้องขนาดใหญ่ทั้งห้องเลยนะครับ ขึ้นมานะครับในการเพื่อโชว์เทคโนโลยี ใหม่ๆของทาง NVIDIA นะครับ ไม่ว่าจะเป็น GeForce VR Experience และ 4K Gaming นะครับ แน่นอนครับ การ์ดจอที่ใช้นะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจาก NVIDIA GeForce GTX 980 Ti ที่เพิ่งเปิดตัวกันภายในงาน COMPUTEX 2015 ปีนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอรุ่นท็อปที่มีความแรงโดดเด่นนะครับ แล้วก็รองรับกับการเล่นเกมในความละเอียด 4K นะครับ ได้อย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียว นอกจากความละเอียดนะครับที่รองรับแล้ว เจ้า 980 Ti นะครับ ก็ยังรองรับ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ อย่าง DirectX 12 นะครับ นอกจาก DirectX 12 แล้วนะครับ มันจะมีเรื่องของเทคโนโลยี G-Sync นะครับ ที่ทำให้การเล่นเกมนั้นมีภาพที่ smooth นะครับ และไม่มีการ tear ของภาพนะครับ หรือว่ารอยคลื่นของภาพนะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับเรื่องของ G-Sync ตัวนี้ สำหรับการเล่นเกมผ่านมอนิเตอร์ที่เป็น G-Sync เนี่ยก็คงจะมีมานานพอสมควรแล้ว แต่สำหรับในงานนี้ครับ ทาง NVIDIA เองได้เปิดตัวเทคโนโลยี G-Sync นะครับในโน้ตบุ๊กเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นโน้ตบุ๊กตัวนี้เลย นอกจากเรื่องของ G-Sync แล้วนะครับ NVIDIA เองครับก็ยังขนเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ NVIDIA Shield นะครับ ครับที่อยู่ข้างๆผมตัวนี้คือเป็นNVIDIA Shield นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่ง เรียกได้ว่าเป็นเกมคอนโซลตัวแรกของทาง NVIDIA เลยนะครับ เจ้า Shield ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ต่อกับไม่ว่าจะเป็นมอนิเตอร์หรือว่าตัวทีวีนะครับที่รองรับ HDMI ก็สามารถเชื่อมต่อเจ้า NVIDIA Shield ตัวนี้มาพร้อมกับ controller นะครับก็เล่นเกมได้ไม่ต่างจาก PlayStation หรือว่าXbox เลยทีเดียว
Devas Natural คอมไทยระดับโลก